สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้ววันนี้ จี เอ็ม สุดแสนจะขยันขยันนะครับผมจัดจี้ใหม่มาแล้วที่หากันถึง ห้า จี้ด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยจี้ในอีเวนต์สองจี้ที่เอาเพชรหาได้กับจี้อีกสามจี้ที่เราต้องใช้มันหนีในการแลกน้องมานะครับผมเราก็ไปดูกันห้าจี้ในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่านั้นว่าความสามารถจะโหดหรือไม่สำหรับจี้แรกนะครับผมก็จะเป็นจี้เกาะลอยฟ้าเพชรนะครับผมความสามารถก็คือมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันนะครับผมแล้วก็เมื่อเราทอยลูกเต๋ามีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลือกวาร์ปไปในระยะที่เราทอยได้นะครับผมมันจะเหมาะกับคนที่ค่อนข้างจะเกลียดน้องแมงกะพรุนกับน้อง พระอภัยมณีปอปีนะครับผมสองตัวนี้ก็คือถ้าเกิดว่า ติด สิ่งอัญเชิญน้องปุ๊บตายปั๊บนะครับผมน่ากลัวสุดๆเลย อีกหนึ่งเกาะลอยฟ้าเป็นเกาะลอยฟ้ามรกตนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการโจมตีป้ายสีหรือทำลายเมืองนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันอันนี้เราเอามาป้องกันพวกสาย victory อย่างเช่นน้องพลิวเป็นต้นนะครับผมใครเกลียดพลิวมากขนาดนั้นก็หาจี้เกาะลอยฟ้ามรกตได้ข้างหลังก็เหมือนเดิมนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกวาไปยังระยะที่เราทอยได้จบนี่คือสองจี้ที่สามารถหาในอีเวนต์นี้ได้ ส่วนอีกสามจี้นะครับผมเป็นจี้สัตว์ที่อยู่บนเกาะลอยฟ้านะครับผมอันประกอบไปด้วยจี้แรกก็คือน้องฉลามลุงนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าพลังงานแผนทาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังพื้นฐานนะครับผมพร้อมกับเรียกศัตรูมาแบบสุ่มหนึ่งคนหรือเราเรียกรวมๆว่าความสามารถบัตเชิญปาร์ตี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่เกิดขึ้นกับฉันคำถามคือถ้าเกิดว่าเราหาจี้ฉลามนี้เราก็เอามาใช้กับจี้เกาะลอยฟ้าเพชรไม่ได้นะครับผมเพราะว่าความสามารถในการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมันทับกันเนาะเราก็ต้องไปหาจี้อื่นนะครับผมอย่างเช่นเต่ารุ้งนะครับผมเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าสิ่งก่อสร้างโดยตรงมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงสี่ช่องหน้าหลังอ๋อก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงนั่นเอง อ๋อไม่มีเจาะเกาะด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าติดความสามารถแบบ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันก็ติดไปตลอดชีวิตเนาะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นก็เป็นโล่ชาร์จเหลี่ยมๆสี อ่าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับผมไม่ใช่ super shield แต่อย่างใดเนาะอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นปลาคาร์ฟลุงนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดตั้งด่านตรวจบนพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมแล้วก็มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขังกรงฝ่ายตรงข้ามด้วย ถึงหน้าตาจี้จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ความสามารถก็ใช้ได้เลยนะครับผมเอามา combo กับเกาะลอยฟ้าเพชรได้ทีเดียวเพราะว่าความสามารถไม่ทับกันเนาะ อืม เราไปดูวิธีการหางานกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เป็นอะไรเนี่ยพูดติดขัดขัดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมวิธีการหาเนาะเราสามารถหาได้จากการที่เรานั้นจะต้องสะสมตั๋วเข้าเกาะลอยฟ้านะครับผมทั้งหมดห้าอันเนาะซึ่งตัวนี้สามารถสะสมได้จากอุกกาบาตเพชรบวก A บวกนะครับผมแล้วก็อุกกาบาตธรรมดาที่เป็น <laughs> ที่มีต้นไม้เหรออุกกาบาตมีต้นไม้ได้ด้วยเหรอน่าจะไม่นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนอุกกาบาตนะครับผมอย่างละสองอันเท่าๆกัน ก็ถือว่าค่อนข้างหาเยอะอยู่นะครับผมปกติมันหา อ่า A บวกสอง A สามเนาะแต่อันนี้มัน A สี่นะครับผมอย่างละสองอืม ก็จี้โหดแล้วนะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากได้นะครับผมเกาะลอยฟ้าเนาะเราก็หาจี้อื่นๆนะครับผมเห็ดลูกโป่งนะครับผมไม่ดอกกุหลาบต้องสาบเนาะมัดปืนแมวเหมียวเคลวินมัดปืนแมวเหมียวแจ็คสันหรือมัดปืนแมวเหมียวโรสก็ได้นะครับผมเกาะลอยฟ้า super dimension เอ๊ะ น่าจะดีกว่าแต่ราคาเท่ากัน อันใหม่ก็น่าจะดีกว่าเลยเนาะเกาะลอยฟ้ากับดักหรือว่าเกาะลอยฟ้ากักขังก็ได้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้แค่ความสามารถของเกาะลอยฟ้าเนาะหาแค่สี่อันก็ได้นะครับผมสนับสนุนเกาะลอยฟ้ากักขังนะครับผมมันขังศัตรูได้แบบ เยอะ unlimited เฮ้ย ราชาในเทศก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าศัตรูวาร์ปไม่ได้อะ เราก็ชนะศัตรูไปตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม สุดยอดไปเลยแต่เราจะไม่เห็นน้องสัตว์ที่อยู่บนเกาะลอยฟ้าใช่ไหมใช่เพราะว่ามันต้องเติมตังค์นะครับผมในการที่จะได้น้องมาเนาะในร้านค้า flash sale ตรงนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมลดกระหน่ำขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทตัวสุ่มจี้ข้างล่างเกาะลอยฟ้าก็คือได้มาแบบสุ่มนะครับผมก็สุ่มไปเองก็แล้วกันนะว่าจะได้ตัวไหนนะครับผมในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทถ้าเกิดว่าเราไม่อยากสุ่มนะครับผมก็จะต้องจ่ายเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะได้รับลูกบาศก์หมีเฮ้ยหมีอะไรล่ะลูกบาศก์ลิงม่วงนะครับผมเลือกจี้เกาะลอยฟ้าเพื่อนตรงนี้เนาะอ่าอยากได้ไหนก็เอาเลยนะครับผมตามสบายส่วนลุงนั้นบายบายละก่อย <laughs> ไม่เอาหรอกหาตัวละครโหดๆดีกว่านะครับผม อีเวนต์อื่นๆล่ะอีเวนต์อื่นๆข้างล่างนี้ก็จะเป็นปฏิบัติการสำรวจเหมืองนะครับผมเมื่อ เรานั้นได้ทำการเล่นเนาะ login นะครับผมแล้วก็เล่นอุปกรณ์เผื่อคนงานได้รับการ login ก็ login นั่นแหละเออก็เอามาระเบิดเหมืองนะครับผมก็ได้อัญมณีเอาอัญมณีมาแลกเนาะได้แร่นะครับผมก็ ก็โอเคขอบคุณที่แจกเพชรมาให้กับผมนะครับขอบคุณครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอีเวนต์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะจบไปในวันที่สิบสองนะครับผมพร้อมกับน้อง H P D เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากหาก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ส่วนลุงนั้น ยังครับผมยังก่อน ยังมีตัวละครที่ลุงอยากได้ อีกมากมายในอนาคต ลุงขอเก็บไว้ให้กับตัวพวกนั้นก็แล้วกัน เพราะว่าเพชรลุงก็น้อย เฮ้ยทำไมเซิร์ฟไทยหาเพชรยากเพชรเย็นกันในขนาดนี้ ไปแล้วครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับ จุ๊บๆครับ